ความยิ่งใหญ่ของพันธสัญญาใหม่ บทที่สาม ในบทที่สามของจดหมายฉบับที่สองถึงชาวโครินธ์ เปาโลเน้นถึงความแตกต่างและความเหนือกว่าของพันธสัญญาใหม่ที่มาผ่านทางพระเยซูคริสต์ เมื่อเปรียบเทียบกับพันธสัญญาเก่าที่มาผ่านทางโมเสส เปาโลกล่าวว่าพันธสัญญาใหม่นี้ไม่เพียงแต่ให้ชีวิต แต่ยังนำความชอบธรรมและความสมบูรณ์มาสู่ผู้เชื่อด้วย พันธสัญญาเก่ากับพันธสัญญาใหม่ เปาโลเริ่มต้นด้วยการกล่าวถึงพันธสัญญาเก่า ซึ่งถูกจารึกไว้บนแผ่นศิลาและนำมาซึ่งการตาย เพราะมันแสดงให้เห็นถึงความบาปของมนุษย์โดยไม่มีทางแก้ไข เปาโลกล่าวว่าแม้พันธสัญญาเก่านั้นมีรัศมีภาพ แต่รัศมีภาพนั้นก็จางหายไป แต่ถ้าพันธสัญญาเก่าที่เขียนด้วยตัวอักษรและจารึกบนแผ่นศิลา มีรัศมีภาพจนะอิสราเอลไม่สามารถมองหน้าของโมเสสได้เพราะรัศมีภาพนั้นถึงแม้ว่ารัศมีภาพนั้นจะจางหายไปก็ตาม สอง โครินธ์บทที่สามข้อเจ็ด เปาโลอธิบายว่าพันธสัญญาใหม่ที่มาผ่านทางพระเยซูคริสต์มีความยิ่งใหญ่กว่าและคงทนยิ่งกว่า เพราะพันธสัญญาใหม่นี้ถูกจารึกไว้ในจิตวิญญาณของผู้เชื่อและนำมาซึ่งชีวิตและความชอบธรรม แล้วพันธสัญญาใหม่ที่มาจากพระวิญญาณนั้นจะยิ่งมีรัศมีภาพยิ่งกว่าเพียงไรเพราะถ้าพันธสัญญาที่นำไปสู่การตัดสินโทษยังมีรัศมีภาพ พันธสัญญาที่นำไปสู่ความชอบธรรมก็ยิ่งมีรัศมีภาพมากยิ่งขึ้น สอง โครินธ์บทที่สามข้อแปดถึงเก้า รัศมีภาพของพันธสัญญาใหม่ เปาโลกล่าวถึงรัศมีภาพที่ยิ่งใหญ่กว่าของพันธสัญญาใหม่ รัศมีภาพนี้ไม่จางหายไปเหมือนกับรัศมีภาพของพันธสัญญาเก่าแต่กลับคงอยู่และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพันธสัญญาใหม่นำมาซึ่งการปลดปล่อยจากความบาปและความตาย และทำให้ผู้เชื่อสามารถมองเห็นความจริงของพระเจ้าได้อย่างชัดเจน ดังนั้นเมื่อเรามีความหวังเช่นนี้เราจึงมีความกล้าที่จะพูดโดยไม่ต้องปิดบังเหมือนโมเสส ซึ่งต้องเอาผ้าคลุมหน้าปิดไว้เพื่อไม่ให้ชาวอิสราเอลเห็นว่ารัศมีภาพนั้นจางหายไป สอง โครินธ์บทที่สามข้อสิบสองถึงสิบสาม เปาโลเปรียบเทียบระหว่างการปิดบังของโมเสสกับการเปิดเผยในพันธสัญญาใหม่ โดยกล่าวว่าในพระคริสต์ผ้าคลุมหน้านั้นถูกยกออกทำให้ผู้เชื่อสามารถเห็นพระเจ้าได้โดยตรงและเข้าใจถึงความจริงของพระองค์ แต่เมื่อคนใดกลับใจไปหาพระเจ้า ผ้าคลุมนั้นจะถูกยกออกเพราะพระเจ้าเป็นพระวิญญาณและที่ใดมีพระวิญญาณของพระเจ้า ที่นั่นก็มีเสรีภาพ สอง โครินธ์บทที่สามข้อสิบหกถึงสิบเจ็ด การเปลี่ยนแปลงผ่านพระวิญญาณ เปาโลสรุปว่าผู้เชื่อทุกคนที่มีพระวิญญาณของพระเจ้าอาศัยอยู่ในตน จะได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องให้เป็นเหมือนกับพระคริสต์ รัศมีภาพของพระเจ้าจะสะท้อนอยู่ในชีวิตของพวกเขา และพวกเขาจะเปลี่ยนแปลงจากรัศมีภาพหนึ่งไปสู่อีกรัศมีภาพหนึ่ง และเราทั้งหลายที่ไม่มีผ้าคลุมหน้ากำลังสะท้อนรัศมีภาพของพระเจ้า และกำลังถูกเปลี่ยนแปลงให้เป็นเหมือนกับพระองค์ด้วยรัศมีภาพที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งเป็นจากพระวิญญาณของพระเจ้า สอง โครินธ์บทที่สามข้อสิบแปด สรุป ในบทที่สามเปาโลอธิบายถึงความยิ่งใหญ่และความเหนือกว่าของพันธสัญญาใหม่ที่มาผ่านทางพระเยซูคริสต์ซึ่งนำมาซึ่งชีวิตความชอบธรรมและเสรีภาพที่แท้จริงรัศมีภาพของพันธสัญญาใหม่นี้ไม่จางหาย แต่กลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในชีวิตของผู้เชื่อที่มีพระวิญญาณของพระเจ้าอาศัยอยู่ในตน เปาโลย้ำว่าผู้เชื่อได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องให้เป็นเหมือนกับพระคริสต์และรัศมีภาพของพระเจ้าจะสะท้อนอยู่ในชีวิตของพวกเขาขอบคุณที่รับชมเรื่องราวแห่งการให้อภัยและการกลับใจในคริสตจักรโครินธ์ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆและข้อคิดจากพระคัมภีร์ในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ